วันนี้จะมาประกอบแบต ลิเธียมกันนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมแบตนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด 32650 นะครับ เราก็เริ่มแพ็คกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะ เชื่อมแบตคือเราจะหุ้มแบตด้วย ตัว ฉนวนก่อนนะครับ ตัวนี้กันทั้งความร้อนกันทั้งกระแสไฟฟ้านะครับ หลังจากที่เราหุ้มฉนวนเสร็จแล้ว ตัวนี้เราจะ ใช้ BMS นะครับ BMS ก็เป็นบอร์ดตัวควบคุมการชาร์จกับ ตัวที่ใช้ตัดเมื่อไฟเกินหรือไฟขาดนะครับ ตัวนี้เราจะเลือกดูที่ขาของขั้วนะครับ ก็คือให้ดูตามนี้เลยนะครับ ให้บวกกับลบอยู่ตรงขั้วของแบตนะครับ โดยเราจะดูตามรูปสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือ B บวกก็คือขั้วบวกของบอร์ด BMS แล้วก็ให้ตรงกับ ขั้วบวกของแบตนะครับ B ลบก็คือขั้วลบของ BMS ให้ตรงกับขั้วลบของแบตเพื่อการแพ็คจะได้สวยงามนะครับ แล้วคราวนี้ เราจะมาวัด แบตแต่ละก้อนก่อนนะครับว่าไฟมาเท่าไหร่นะครับแบตตัวนี้กำลังไฟจะอยู่ที่ประมาณ3โวลต์กว่าๆนะครับ 3.2 ครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 3.27 อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะ ทั้ง 4 ก้อนกำลังไฟเท่ากันหรือเปล่า พอเราวัดเรียบร้อยเราก็ จะเริ่มทำการ เอาบอร์ด BMS ติดตั้งไว้บนแบตเพื่อความสวยงามในการแพ็ค จะได้ไม่เกะกะนะครับ บาง ที บางเจ้าหรือบางตำราก็จะแยกบอร์ด BMS ไว้ด้านนอกเลยนะครับ อันนี้เราก็จะติดด้วยกาวสองหน้าครับ ติดไว้ก็เอาให้ตรงตามที่เราดูไว้ทีแรกแล้วครับ ก็ติดเดี๋ยว คราวนี้เราก็จะมาหลังจากติดเสร็จเนี่ย เราก็จะมาเชื่อมลายวงจรตามสัญลักษณ์ที่จะเขียนไว้ให้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมีสัญลักษณ์ขึ้น มาให้ดูก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตามนี้เลยครับ สีแดงก็คือ สายไฟที่จะเชื่อมเราจะใช้เป็นนิกเกิลครับนิกเกิลมันจะบัดกรีง่าย แล้วก็สายมันจะใหญ่ครับ อันนี้เราก็จะมาเชื่อมด้วยนิกเกิลใช้ตะกั่วเชื่อมครับ ตามสัญลักษณ์ที่ให้ไว้ทีแรกนะครับ เชื่อมตาม นั้นเลยครับ อันนี้เดี๋ยวขอเวลาเชื่อมแบตสักแป๊บนะครับ ก็คือนิกเกิลแผ่นนี้ก็สั่งซื้อได้จาก Lazada ได้เลยครับ แต่ก็ เอามาเจาะรูเอง หรือจะซื้อแบบเจาะรูมาแล้วก็ได้ แต่แบบที่เจาะรูมาที่ผมไม่ได้นิยมใช้คือว่ามันเขาเจาะรูมาให้บางทีเราใช้ยาวหรือสั้นเนี่ยมัน อาจจะไม่เหมาะสมกับงานของเรานะครับ ก็คือด้วย บางทีมันมีรูก็คือทำให้พื้นที่หน้าสัมผัสของ ตัว นิกเกิลมัน น้อยลงก็คือบางทีบางรูนั้นเราอาจจะไม่ได้เชื่อมไม่ได้ยึดเงี้ยครับ ก็เอาเลือกมาเจาะเองดีกว่า ก็ ในส่วนที่เราไม่ได้เจาะรูหรือไม่ได้เชื่อมพื้นที่หน้าสัมผัสก็ยังจะเต็มอยู่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขอเวลาเชื่อมสักแป๊บนะครับ เดี๋ยว ดูวิดีโอไป ยาวๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คกันอีกทีหนึ่งหลังจากเชื่อมเสร็จ ครับก็คือ เราที่เราเชื่อมเนี่ยเราจะเป็น เชื่อมแบตแบบ อนุกรมนะครับ ต่อเพิ่มกำลังโวลต์นะครับ ให้โวลต์มากขึ้น ตอนนี้แบตที่เราแพ็คเนี่ยก็คือ 3.2 ครับ โดยประมาณเนาะ 3.2 บวกกัน 4 ก้อนก็จะได้ 12.8 ครับกำลังไฟก็แต่ถ้าชาร์จเต็มก็ จะได้เกือบ 14 โวลต์กว่าๆเพราะแบตรุ่นนี้ก็จะ กำลังไฟค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เราก็จะได้แบต 12 โวลต์ละ 12 โวลต์กว่าๆซึ่งมันมีเทคนิค ในการเลือกที่ชาร์จอยู่ คือถ้าเกิดว่าเราใช้ที่ชาร์จ 12 โวลต์เนี่ย มันจะไม่สามารถชาร์จไฟได้ให้แบตตัวนี้เต็มนะครับ มันจะต้องใช้ ที่ชาร์จสัก 14.6 โวลต์ครับ ให้เราเลือก ที่ชาร์จ ขนาดนี้ถึงจะชาร์จแบตตัวนี้ได้เต็มกำลังเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งบอร์ด BMS เลือกให้ตรงรุ่นกับแบตที่เราจะประกอบนะครับ เช่นแบตตัวนี้เราประกอบ 4 ก้อน เขาก็จะเรียกว่าแบต S4 ครับ หรือ 4S อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็จะมาแพ็คแล้ว เราก็จะสั่งมาจาก Lazada นะครับไอตัวแพ็คนี่ก็คือโดยเป็น PVC ครับสำหรับแพ็คแบตก็นี้เราก็จะ เลือกขนาดโดย ให้วัดความสูง ของแบตนะครับ ก็คือความสูงกับความกว้างของแบตวัดเป็นมิลลิเมตรครับ เพราะตัวนี้มันจะขนาดเป็นมิลแล้วเอามาบวกกัน เช่นสูง 100 มิล กว้าง 20 มิล แล้วก็ เอามาบวกกันก็จะได้เป็น 120 แล้วก็ให้เลือกซื้อขนาดตามนั้นครับ แล้วเราก็เอามาซีลครับ แล้วก็เป่าด้วยท่อลมร้อน ท่อหด มันก็จะหดตัวลงก็จะเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับลายวงจรก็ให้เอาฉนวนครับหุ้มไว้เนาะกันมันช็อตกันน้ำเข้าหรืออะไรครับ อันนี้ก็จะแพ็ค โดยสมบูรณ์ละก็ เป่าด้วยท่อหด ต่อลายวงจรที่จะชาร์จหรือ สายไฟที่จะ นำออกไปใช้สายไฟที่จะเป็น เอา ไฟเข้าครับก็ ต่อให้เรียบร้อยแล้วก็ ซีลให้เรียบร้อยแล้วก็เขียน ขนาดแบตติดไว้หน่อยนะ12เท่าไหร่12โวลต์เท่าไหร่เป็นแบต แบบไหนครับ ก็เพื่อที่การใช้งานจะง่ายแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเราควรจะต้องซื้อที่ชาร์จขนาดเท่าไหร่มาชาร์จนะครับอันนี้แล้วก็จะเป็นการประกอบ แบบคร่าวๆแต่โดยละเอียดอ่ะมันมีข้อมูลสำหรับแบต เยอะมากกว่านี้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับสำหรับแบตแต่ละรุ่นที่เราจะนำมาแพ็คด้วยการแพ็คแบบนี้ก็อันนี้ก็จะใช้งานได้ละ BMS ก็จะช่วยเราไฟ เกินไฟช็อตไฟต่ำเกินไปเขาจะตัดเพื่อที่จะ save แบตซึ่งแบต ในลักษณะ เนี้ยก็จะมีความปลอดภัยสูงแล้วก็จะใช้ได้นานหลายปีครับอย่างน้อย 3-4 ปีขึ้นไปครับมันจะ ใช้ทนกว่าแบตน้ำหรือแบต มอไซค์ที่เราใช้อยู่ทั่วไปครับอันนี้ก็ประกอบเสร็จละพร้อมใช้งานขอบคุณครับสำหรับการติด